แจกสูตรชาเย็นเข้มหวานมันโดยใช้ชาตรามือสองชนิดชาตรามือห่อสีแดงที่เห็นกันบ่อยๆเจ็ดสิบกรัมและชาตรามือห่อสีทองสิบสามกรัมน้ำร้อนที่ใช้ขอแบบเดือดมากๆเลยชาห่อแดงช่วยเรื่องกลิ่นหอมฟุ้งชาห่อทองช่วยเรื่องรสเข้มแช่ชาไว้ก่อนสิบห้านาทีได้รสเข้มแบบตะโกนชาเข้มติดลิ้นเลยกรองน้ำชาให้ได้เจ็ดร้อยมิลลิลิตรสูตรนี้เราใส่ทั้งน้ำตาลครีมเทียมนมข้นหวานและนมข้นจืดจัดเต็มไม่เสียชื่อชาเข้มหวานมันแช่เย็นหนึ่งคืนเทใส่น้ำแข็งดื่มฟินจัดห้ามดื่มเพียวๆนะเพราะมันเข้มไปใครดื่มชาไม่เก่งขอเจือจางกว่านี้ลดผงชาตรามือห่อสีแดงให้เหลือห้าสิบกรัมพอ
ชาเขียวตรามือชงเหยือกโดยใช้ตัวนี้สูตร Extra Green อันใหม่ที่ไม่มีกลิ่นมะลิ ชาเขียว หกสิบ กรัม หรือใครไม่มีเครื่องชั่งก็ประมาณ หก ช้อนโต๊ะพูน ใส่น้ำร้อน หนึ่งพันมิลลิลิตร หรือว่า หนึ่ง ลิตร เทให้ทั่วชาเลย ผสมให้เข้ากันเล็กน้อยปิดฝาอบไว้ สิบห้า นาที ระหว่างรอชาก็มาเตรียมน้ำตาล แปดสิบ กรัม ครีมเทียม หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม นมข้นหวาน หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิลิตร ใครชอบหวานมากๆใส่ สองร้อย เลย นมข้นจืด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ครบ สิบห้า นาทีก็มากรองน้ำชาได้ชาเขียวอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ใส่น้ำตาลครีมเทียมลงไปคนให้ละลายแล้วก็ค่อยตามด้วยนมข้นจืดนมข้นหวานอะยังใช้งานไม่ได้นะเอาไปแช่เย็นก่อนอย่างน้อยหนึ่งคืนครบหนึ่งคืนก็ใส่แก้วขายได้เลยจ้ากลิ่นหอมแบบชาเขียวโดดเด่นไม่มีกลิ่นมะลิแล้วก็สูตรนี้เราทำรสชาเขียวแบบเข้มมาก
ทำชานมไต้หวันแบบลิดกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใช้ชาอัสสัมตรามือห้าสิบกรัมน่าจะไม่มีใครไม่รู้จักนะคะยี่ห้อนี้น้ำร้อน หนึ่งพันมิลลิลิตร ผสมใบชาเข้ากับน้ำร้อนเล็กน้อยปิดฝาอบชาสิบนาทีระหว่างนี้เพื่อไม่เสียเวลาก็ชั่งน้ำตาลทรายหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมครีมเทียมชอบใช้ของ Dreamy แต่ใครจะใช้ของอะไรก็ได้ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนมข้นจืดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนมข้นหวานหกสิบมิลลิลิตรครบสิบนาทีเราก็กรองน้ำชาจะให้ได้อยู่ที่แปดร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรไม่เอามากไปกว่านี้แล้วเดี๋ยวจะฝาดเกินใส่ส่วนผสมที่เราตวงไว้ในตอนแรกนะคะโป๊ะเชะเสร็จแล้วก็ยังใช้เลยไม่ได้จะต้องเอาไปแช่เย็นก่อนหนึ่งคืนหนึ่งคืนผ่านไปก็ถึงจะกินได้ค่ะรสชาติชาก็จะเข้มข้นมากขึ้น